ช่วงเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเกิดการสูบสารเสพติดในรูปแบบใหม่ โดยพบมากในกลุ่มเด็กและเยาวชน นั่นก็คือบุหรี่ไฟฟ้า น้ำยาในบุหรี่ไฟฟ้าประกอบไปด้วยนิโคติน ซึ่งพบได้เช่นเดียวกันกับในบุหรี่ทั่วไป เป็นสารที่ทำให้ร่างกายเกิดการเสพติด เมื่อนิโคตินเข้าสู่ร่างกายจะกระตุ้นระบบประสาท เพิ่มความดันโลหิต เพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจ ทำให้การรับรู้อารมณ์ความรู้สึกแย่ลง จนเกิดภาวะสมองล้า หรือ brain fog ได้ง่ายครับ brain fog คือการไหลเวียนเลือดไปเลี้ยงสมองเริ่มลดลง มักจะรู้สึกหัวตื้อ มึนงง ปวดหัว คิดช้า จำเรื่องราวหรือสิ่งที่เพิ่งจะทำลงไปไม่ได้ เหนื่อยล้าทางจิตใจง่าย อารมณ์แปรปรวน หากปล่อยไว้อาจมีโอกาสเป็นจุดเริ่มต้นของภาวะสมองเสื่อมก่อนวัยได้ครับ นอกจากนั้นการได้รับนิโคตินในปริมาณมาก สามารถขัดขวางการพัฒนาของสมองในระยะยาว และวัยรุ่นที่สูบบุหรี่ไฟฟ้า มีความเสี่ยงต่อการทดลองสูบบุหรี่ธรรมดา และการใช้สารเสพติดชนิดอื่นเพิ่มขึ้นอีกด้วย ในปัจจุบันมีความเข้าใจผิดอย่างมากว่าบุหรี่ไฟฟ้าไม่มีอันตราย แท้จริงแล้วบุหรี่ไฟฟ้ามีนิโคตินที่สูง และมีอันตรายไม่แตกต่างจากบุหรี่ทั่วไปควันจากบุหรี่ไฟฟ้าไม่ได้เป็นเพียงละอองไอน้ำอย่างที่หลายคนเข้าใจนะครับ แต่เป็นอนุภาคขนาดเล็ก พี เอ็ม จากการเผาไหม้สารเคมีต่างๆ ที่ทำให้เกิดกลิ่นหอมจากน้ำยาในบุหรี่ไฟฟ้า เราคงเคยได้ยินคำว่าบุหรี่มือสอง หรือ secondary smoker หมายความถึงผู้ไม่สูบบุหรี่ แต่ได้รับผลกระทบจากการสูบบุหรี่ จะมีโอกาสการเกิดโรคไม่ต่างจากผู้สูบบุหรี่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กที่มีผู้ปกครองสูบบุหรี่ เมื่อได้รับควันบุหรี่หรือสารนิโคตินเข้าไปในร่างกายทางอ้อม นานๆเข้าก็จะก่อให้เกิดโรคทางเดินหายใจล้มเหลว หรือพัฒนาการช้าได้เช่นเดียวกันครับ มีงานวิจัยกล่าวไว้ว่าเด็กอายุน้อยกว่า สิบสี่ ปีที่สูบบุหรี่ไฟฟ้า มีแนวโน้มที่จะเกิดปัญหาด้านสมาธิ ความจำ หรือการตัดสินใจ และมีแนวโน้มที่จะเกิดภาวะสมองล้ามากกว่าเด็กที่ไม่เคยสูบบุหรี่ สามถึงสี่ เท่ากรณีผู้ใหญ่ที่สูบบุหรี่จะมีแนวโน้มการเกิดภาวะสมองล้าสูงกว่าคนที่ไม่สูบ สอง เท่า นอกจากนี้นิโคตินยังกระตุ้นให้น้ำตาลในเลือดสูงขึ้น เป็นสาเหตุของโรคเบาหวาน หากได้รับนิโคตินในปริมาณที่สูงเกิน หกสิบ มิลลิกรัม ส่งผลให้เสียชีวิตได้ครับการใช้บุหรี่ไฟฟ้าจึงไม่ปลอดภัยอย่างที่หลายคนเข้าใจ บุหรี่ไฟฟ้ามีผลเสียไม่แตกต่างจากบุหรี่ดั้งเดิม และในปัจจุบันบุหรี่ไฟฟ้ายังเป็นสิ่งผิดกฎหมายในประเทศไทย มีบทลงโทษทั้งผู้ขายหรือผู้ให้บริการบุหรี่ไฟฟ้า ผู้นำเข้าบุหรี่ไฟฟ้า และผู้ครอบครองหรือรับไว้ซึ่งบุหรี่ไฟฟ้า ดังนั้นดีที่สุดคือการไม่เกี่ยวข้องและช่วยกันสอดส่องดูแลคนในครอบครัวเกี่ยวกับสารเสพติดชนิดใหม่นี้ต่อไปครับ